ลังจากที่ เราได้ ประกาศนะครับให้มีผู้คัดค้านอะไรต่างๆนะครับก็มีบางบริษัทนะครับที่ได้ไป ฟ้องศาลปกครองนะครับ ซึ่งวันนี้ศาลปกครองก็มีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าเขาให้ทุเลาคำสั่งศาลปกครองศาลปกครองก็ยกเลิกนะครับ คำคำพิพากษาเรียกว่าขอขออะไรนะเรียกว่าพิพากษายกคำขอที่เขาให้ทุเลาคำสั่งศาลปกครองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เดินหน้าในการจัดทำหนังสือตลอดนะครับต่อไปนะครับซึ่งคาดว่าเราจะดำเนินการจัดพิมพ์ได้ภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็ จะส่งให้กับโรงเรียนนะครับภายในปลายเมษาถึงต้นพฤษภานะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ กำลัง สำรวจความคิดเห็น ว่าจะเปิดภาคเรียนนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ครับฉะนั้นเราก็เตรียมความพร้อม ว่าถ้ามีนโยบายจริงๆนะครับถ้าดำเนินการทันเราก็สามารถที่จะส่งหนังสือได้ทันวันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นี่เราก็เตรียมแผนต่อไว้รองรับอยู่แล้วนะครับในเรื่องการจัดพิมพ์ครับ
ในเรื่องการหาหา โรงพิมพ์สำนักพิมพ์เข้ามาดำเนินการ
อ๋อตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามกระบวนการอยู่แล้วเพราะว่าคราวนี้นะครับเราไม่ใช่วิธีพิเศษนะครับเราใช้กรณีปกติคือ อี บิท ธรรมดานะครับทั่วไปเพราะนั้นก็คือทุกสำนักพิมพ์ที่มีความพร้อมก็อย่างปีที่แล้วก็ สิบห้า สิบหกสำนักพิมพ์นะครับที่เขามีคุณสมบัติเราก็เชิญชวนทั้งหมดทุกรายการแล้วเพราะว่าเป็นกรมบัญชีกลางประกาศให้ทุกคนได้ทราบอยู่แล้วตรงนี้นะครับตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าใครจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็ว่าไปตามกระบวนการอยู่แล้วครับ
ครับ คิดว่ากระบวนการสรรหาสำนักพิมพ์ที่เข้ามาพิมพ์เนี่ยจะจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
ก็เนี่ยในปลายเดือนนี้ถึงต้นต้นกุมภานี้นะครับอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ว่า ต้นกุมภานี้เราจะดำเนินการพิมพ์ได้ตาม
ก็คือจัดหาได้แล้วก็เริ่มพิมพ์ได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ท่านรองคะแล้วความเป็นไปได้ที่จะเปิดเรียนวันที่หนึ่งนี่หนึ่งพคนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เอ่อตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าในการที่เราจะเปิดเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งในปีการศึกษาหกแปดว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นช่วงที่ระหว่างเราสอบถามความเห็นเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะเปิดได้เลยนะครับเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่อง การนับอายุเด็กนะครับตามพรบการศึกษาบังคับปีสี่ห้าว่าจะต้องนับถึงวันที่สิบหกคือครบ สามปีบริบูรณ์ในวันที่สิบหก นะครับถึงจะจ่ายเงินค่ารายหัวได้ ถ้าไม่ครบจ่ายไม่ได้ขาดวันเดียวก็จ่ายไม่ได้อันนี้คือเงื่อนไขการที่หนึ่งในการรับอายุเด็กนะครับหรือเด็กที่มีย่างเข้าปีที่เจ็ดอย่างเงี้ยมันไปเกี่ยวข้องกับระเบียบกฎหมายระเบียบกระทรวงด้วยอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดำเนินการทัน นะก็สามารถที่จะเปิดได้ นะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกฎหมายประมาณสักสิบกว่าตัวนะครับที่จะต้องไปแก้ไขอะไรต่างๆทั้งมวลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเป็นเรียกว่าลองถามดูแต่ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย นะครับในการที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งซึ่งไม่กระทบประกอบกับว่า ไปปิดแต่เดิมเนี่ยเราปิดวันที่สิบเอ็ดตุลานะครับพอเลื่อนมาก็จะเป็นปิดวันที่สามสิบกันยายนก็จะครบรอบปีงบประมาณพอดีจะได้ไม่เหลื่อมปีการงบประมาณกับปีการศึกษาจะได้ไม่เหลื่อมกันนั่นก็สะดวกในการเบิกจ่ายงบประมาณอะไรทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทุกคนก็เห็นด้วยแต่ว่าก็ต้องไปแก้ไขระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับตรงนี้ นะถ้าเป็นนโยบายท่านก็น่าจะทำทันถ้าท่านต้องการที่จะทำตรงนี้นะ